ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนล นะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดพะเยานะครับซึ่งมาพบกับเกษตรกรนะครับที่ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับเมื่อเข้ามาเห็นแล้วที่นี่นะครับ เกษตรกรนะฮะทำฟักทองนะฮะ เห็นแล้วสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพบกับเกษตรกรโดยตรงนะครับ ว่าท่านใช้อะไรนะครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับแนะนำชื่อหน่อยครับผม
ผมชื่อจรัสยอดมณีครับ
คุณจรัสยอดมณีครับอยู่ที่
บ้านร่องคำหลวง
บ้าน
บ้านร่องคำหลวง
บ้านล่องคันหลวงคำหลวงนะครับ
คำหลวงอ่า
อ่าบ้านเลขที่อะไรครับ
สองสี่แปดหมู่สาม
ครับ
ตำบลแม่นาเลีย
ครับ
อำเภอเมียง จังหวัดพะเยา
อ่านะครับจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเกษตรกรใช้สินค้าแล้ว ท่านใช้อย่างไรนะครับแล้วรู้จักกับสินค้านุชฟอร์ไลฟ์ได้ไงครับผม
อ๋อ มีคนแนะนำครับ
คนแนะนำคือใครครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า
ไม่ใส่
จ้าฉันสมจิตปิ่นแก้วได้มาแนะนำพี่เขา ให้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์อะค่ะ เพราะว่าแกทำเยอะ
ครับ
ก็ติดตามผลงานมา
ฮะ
เรื่อยๆจ้ะ
ครับผม ครับผมพี่มามาจากไหนเนี่ย
มาจากพิจิตรจ้ะ
อ๋อเป็นนุช
ศูนย์นุชฟอร์ไลฟ์ อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรจ้ะ
ครับมาจากพิจิตรนะฮะจากพิจิตรมาถึงพะเยาเลย
จ้ะ จ้ะ
นะครับมีสินค้าดีๆก็มาแนะนำ
จ้ะ
ครับแล้วพี่ใช้ยังไงครับเนี่ย
ผมใช้ฉีดพ่นครับ
ฉีดพ่นเลยใช่ไหมสูตรหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ สูตรหนึ่งครับ
อัตราเท่าไหร่ครับ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช้ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
นะครับผม
ครับ
แล้ว จากที่พี่พี่เคยทำฟักทองมานานแล้วยัง
ทำมานานแล้วครับ
ทำมานานแล้วนะครับเมื่อใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ฉีดพ่นไปแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างไร
อืม มันดี แตกแขนงเยอะเนาะ
ดีดี
ใบก็เขียวดี
ใบเขียวเข้มดี
เข้มดีครับ
นะครับแล้วก็
อืม
อะไรนะแตก
เออแตกแตกแขนงเยอะ
แตกแขนงได้เยอะนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เป็นการแตกแขนงแล้วพี่ลองบอกสิครับมันแตกยังไงครับ
เออ อ่าอ่า ครับครับ อย่างเนี้ย แต่ต้นมันเนาะ
ครับผม
ออกจากต้นมาเลยแขนงมันจะออกมา
อ๋อนี่คือคือต้นโคนต้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ทุก ครับครับในต้นต้นมัน
ครับผม
แขนงมันจะออกแต่
นี่คือแขนงนี่นะ
ครับครับ
แตกออกมาเป็นไงยาว
เนี่ย มันจะมายาว
ครับ
มันจะมีแขนงอยู่ทุกข้อ
อ๋อและมันยาวแล้วมันจะมีทุกข้อเลย
ครับ
อย่างเช่นอันนี้หนึ่งนะฮะ
ครับครับ
สองนะครับ
ครับ
นี่ก็มีเนาะ
ครับครับ
สามสี่ห้านะครับหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามถึงสิบสี่ช่วงเลยใช่ไหม
ครับสิบสี่แล้วครับ
ปกติที่เราเคยทำเนี่ยพี่มันเป็นอย่างนี้ไหมมันแตกอย่างนี้ไหม
มันมันก็แตกอยู่แต่มันแตกไปเยอะกว่านี้แต่นี่มันแตกเยอะกว่า
แต่ โอ้เมื่อก่อนคือมันแตกแตกน้อย
ใบใช่ไหม อืมแตกน้อยแต่มันจะเว้นเว้นคอแตก
ใบมันน่ะมันจะมีที่มันสมบูรณ์ นี่มันจะออกคือนี่
เว้นเว้นข้อ
อ่าเว้นคอของมันเนี่ย
ออกแต่สีขาว
แล้วแล้วข้อแต่ละข้อออกมามันจะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมมันสมบูรณ์ไหม
จะไม่สมบูรณ์
จะไม่สมบูรณ์
อ่า
นะแต่ที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วตรงนี้
อืมว่าสมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดีและยอด
มัน ยอดมะเขียวดี
แล้วใบมันมีลงมีโรคอะไรไหมพี่เนี่ย
ใบมันไม่โรค
ไม่มีโรคเลย
อ่าอ่า
โอ้แล้วมันเป็นอย่างนี้ทั้งแปลงเลยไหมเนี่ย
ทั้งแปลงเลยครับ
โอ้แล้วยอดยอดมันก็สมบูรณ์แล้วแล้วแล้วมันเปลืองปุ๋ยเปลืองอะไรไหมเนี่ย
มันก็ ปุ๋ยก็ใช้พอประมาณนะครับประมาณอ่าอ่า
พอประมาณ แต่คือความแตกต่างเนี่ยที่พี่บอกคืออะไรนะใบมัน
ใบมันจะเขียวดี
เขียว
ครับ
สมบูรณ์เลยเนาะ
สมบูรณ์ดีอ่ามันบอกมันบอกเป็นโรคเป็นรุดเป็นด่างอย่างนี้มันจะเขียวดี
มันผิด ครับผม แล้วแล้วอย่างเมื่อก่อนเนี่ยที่พี่ที่พี่ใช้ทำใช้เนี่ยนะมันใบมันไม่อย่างนี้ใช่ไหม
มาอย่างนี้ครับ
มันเป็นไงมันจะเหลืองจะ
อืมใบใบเก้ามันตอนแรกมันจะเหลืองก่อนละ
นะฮะ
อ่า มันจะเหมือนแป้งอยู่ที่เขาบอกพ่นข้างๆนั่นแล้ว
อ๋ออันนั้นเขาไม่ได้พ่นใช่ไหม
เขาไม่ได้พ่นข้างๆนั่นใบ แรกมันจะเหลืองไปหมดอันนี้ของ ผมนี่มันเขียวอยู่ใบมันน่ะ
คือมันเขียวตั้งแต่ต้นมาจนถึงปลายนี่มันยังเขียวสมบูรณ์เลย
ครับถึงยอดเลยอ่า
นี่คือความแตกต่างใช่ไหม
ครับมันแตกต่างกันอย่างนี้
ครับแล้วก็หน่อเยอะแล้วก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่า แขนงเยอะอย่างเงี้ยพี่เป็นยังไง
มันก็จะติดลูกเยอะ
โอ้มันก็เกี่ยวกันด้วยใช่ไหม
มันต้องเกี่ยวแขนงเนี่ยมันจะติดลูก
อ๋อมันจะมีลูกตามแขนงต่างๆอย่างนี้
อืมเนี่ยเออยังยังเคียมันจะยาวมันจะมีในยังเก่งมันก็แค่ลูกหรือว่าสองลูก
อ๋อถ้าเครือถ้าเครือสั้นๆมันก็มีลูกน้อย
เออ นั่นแหละถ้าเขียมันสั้นมันก็มีลูกอย่างว่าเขียต้นมันเขียลำยาวถ้ามันมีเราแขนงนะ
ครับ
มันจะมีติดแค่สองลูก
อ๋อ
แต่เขามีเขียแขนงเยอะเนี่ยแขนงมันจะออกลูก
ครับ ทุกแขนงนี่คือจะต้องมีลูก
ทุกแขนงมันต้องไม่ลูกนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยว
อื ม
เดี๋ยวดูนี่แขนงมันมาตรงนี้นี่นี่เนี่ย
ครับผม อ่า
มาตรงนี้นี่ลูกมันเริ่มติดแล้วนี่นี่
เหยียบยอดเนี่ยตรงนี้
นี่ลูกมันลูกติดแล้วนี่แขนงมันน่ะอ่า
ครับผมครับผม
ตามรักเราจะได้แต่ เขียแรกมัน
ครับ
มันมีแขนงมันจะไปออกโน่นเลยอ่ะ อันนี้เขามีเขียแขนงมันออกเยอะลูกมันจะออกเยอะ
ออกตามแขนงอย่างเงี้ยนะ
ออกตามแขนงมันอ่ะ
โอ้อย่างต้นนี้มันก็มีกี่แขนงเนี่ยทั้งโคนเนี่ย
โอ้มันมีนักเพราะว่ามัน หลุมแนวปลูก สามต้นเนาะ
หลุมทั้งสามต้น
อ่า
แล้วแล้วที่แปลงที่เขาทำนั้นมันออกมาอย่างประมาณกี่แขนง
ของเขามันจะสั้นกว่าเขา
สั้นกว่าใช่ไหม
สั้นกว่าเออมันจะออก มันบัทุกข้อแขนงมันจะออกบัทุกข้อมันจะเว้นอ่ะ
ครับ อืม
แต่ของเขานี่มันผลยานี่มันรู้สึกว่าออกทุกข้อ
ดีใจ
ดีใจครับ
อืม อย่างนี้ก็หมายความว่าผลผลิตมันก็ต้องได้เพิ่มกว่าทุกปี
ผมผลิตมันก็ต้องเพิ่มอ่ะ
อ่า
รวยแน่แล้วคราวเนี้ย
รวยแน่เนาะ
อืมขอให้มันรวย <laughs> ครับครับ
ของรวยนะ
จะติดตามตลอด
แล้วแล้วของพี่เนี่ยทำทำกี่ไร่ฟักทอง
ผมทำแปดสิบกว่าไร่ครับ
แปดสิบไร่
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ลองใช้ไปกี่เท่าไหร่ประมาณกี่ไร่แล้ว
ลองใช้ไปประมาณนี้แปดไร่ที่ใช้นี่นะ
อ๋อนี่คือแปลงเนี่ยทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
เพราะว่าผมมารู้จักสินค้าตัวนี้
ครับ
มันช่วงปลายแล้ว
ปลายแล้วนะ
ครับครับช่วงที่ผม ปลูกมาก่อน
ครับ
พอดีมาแนะนำมารู้จักสินค้าตัวนี้ ช่วงปลายปลายฤดูนี่
ก็คือคือตอนนั้นที่ใช้นั่นแปลงปลายฤดูนี่ใช้สูตรไหนฮะ
ผมใช่
สูตรสองจ้ะ
สูตรสองครับ
ใช้สูตรสองอีกแปลงโน้นนะนะ
อ่า ครับ
แต่ก็เห็นผลพอสมควร
เห็นผลพอสมควร
ก็เลยมาใช้ตัวนี้ตั้งแต่แรกเลย
ครับ
นะครับ แล้วจากความรู้สึกของพี่เนี่ยนะฮะจากที่เคยใช้ สินค้าอื่นๆมาแล้วมาใช้ตัวนี้เป็นยังไงครับพี่
ตัวนี้ดี
ดีเลยใช่ไหมเนี่ยประทับใจเลยใช่ไหม
ครับ ประทับใจ
นะครับ แล้วไหนลองบอกพี่เห็นเมื่อประทับใจอย่างนี้แล้วนะฮะ
อืม
ลองฝากบอกพี่น้องเกษตรกรสิครับ
เนาะพี่น้องเกษตรกรเขา
ครับ
ของนี่แหละของนุชฟอร์ไลแล้วแหละมันดี
ดีนะยืนยันเลยใช่ไหมพี่
อ่า ยืนยันได้
คือใช้แล้วพี่พอใจเลย
เออ เพราะว่าผมเคยใช้
ครับ
เนาะ
ครับ
เออที่เห็นมันเห็นนะที่ใช่ก็ไม่ใช่มันแตกต่างกันเยอะ
อ่าฮะ
นั่นแหละ
เห็นชัด
เออแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลย
ครับผม
เนี่ย
แล้วแล้วเห็นอย่างนี้แล้วดีใจไหมตอนนี้
ดีใจครับ
ดีใจเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ฝากก็บอกพี่น้อง
นั่นแหละพี่น้องชาวเกษตรกรเฮาเนาะ
ครับ
จังหวัดพะเยา
ครับ
มาใจอย่างเนี้ยของนุชฟอร์ไลของเปิ้ลเนี่ยดีเนาะเพราะผมนี่เคยใช่
ดีนะฮะ ครับ
นั่นแหละถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่ว่าอย่างนี้
อ่านะครับคือใช้แล้วประทับใจตรงนั้นเลยก็มาเริ่มต้นใหม่เลย
เนาะ <laughs> ประทับใจถึงว่ามัน อ่า มันเขียวดียอดแตกแขนงมันแตกดี
เรื่องเรื่องแตกแขนงนี่รับประกันเลยใช่ไหม
รับประกันแล้วครับใบใช่ไหม
นี่ใช้แค่เพียงสูตรหนึ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมตอนนี้ครับครับ
อืมใบมันเนี่ยมันจะมี สมบูรณ์
สูตรหนึ่งอย่างเดียว
นี่มันจะออกทีนี้
แล้วก็เห็นว่าสั่งสูตรสองมาแล้ว
ออกแฉกสีขาวเลยเนี่ย
ครับคือใบสำเดี๋ยวจะใช้ตั้งแต่ต้นเลย
ใบสมบูรณ์เลยอ่า นั่นแหละ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงที่มันมีดอกมีผล
ครับครับ
จะติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะแต่นี่ก็คือเราเป็นภาพตัวอย่างฮะจากเริ่มต้นนะครับ
ครับ ครับครับ
ต้องขอขอบคุณพี่
จะหลับ
อะไรนะ
พี่จรัส
พี่จรัสนะครับอีกครั้งนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ขอฝากบอกพี่น้องเกษตรกรลองดูนะฮะ
อืมอืมครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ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 